โรงเรียนห้วยขยุงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ตั้งอยู่ที่ 57 หมู่ 9 ตำบลห้วยขยุง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 โดยการนำของนายแสวงสว่างวงศ์ที่วัดธรรมิการาม มอบให้เป็นที่ราชพัสดุเป็นที่ก่อตั้งโรงเรียน หมายเลข อบ12390 โดยมีนายชำนาญเล็กนาวา ดำรงตำแหน่งครูใหญ่เป็นคนแรก นายวง อินปอง และนางพัชรีภูลเพิ่ม เป็นครูผู้สอน อาคารราชร่วมใจเป็นอาคารเรียนหลังแรก โดยได้รับความอนุเคราะห์จากนางสำเนียงสุวรรณมาศและประชาชนชาวห้วยขยุง ร่วมกันบริจาคเงินจำนวน 103,595 บาท ต่อมาในปีพุทธศักราช 2524 นายประสิทธิ์หิปนัทได้บริจาคที่ดินจำนวน 14 ไร่ 37 ตารางวา โรงเรียนจึงมีพื้นที่รวมทั้งหมด 60 ไร่ 1 งาน 51 ตารางวา โรงเรียนห้วยขยุงวิทยา จัดการเรียนการสอนตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนจัดการศึกษาพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทยด้วยศาสตร์พระราชา ปรัชญาของโรงเรียน อัตตานัง ทมยันติ ปัณฑิตา บัณฑิตย่อมฝึกตน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้ม ไหว้ ทักทาย เอกลักษณ์ของโรงเรียน บรรยากาศร่มรื่น คำขวัญของโรงเรียน ศึกษาเพื่อชีวิตและสังคม ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นพยอม สีประจำโรงเรียน สีแสด เทา ปัจจุบันโรงเรียนห้วยขยุงวิทยา บริหารงานโดยนายอุทัย จันทเวช ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนบุคลากรทั้งหมด 26 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 2 คน ข้าราชการครู 14 คน ครูอัตราจ้าง 6 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน และลูกจ้าง 2 คน โรงเรียนห้วยขยุงวิทยา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 247 คน สรุปผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2565 ระดับเงิน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ 1. มาตรฐานด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 โรงเรียนห้วยขยุงวิทยา มีการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่น ห้องเรียนทั้งหมด 10 ห้อง ห้องเรียนสีขาวดีเด่น 10 ห้อง คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 1.2 สถานศึกษามีการจัดประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น จำนวน 5 ครั้ง ตัวบ่งชี้ที่ 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ ดังนี้ 1. มีนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. มีการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. การสอดแทรกบุหรี่ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร 5. การมีส่วนร่วมของนักเรียน 6. การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7. การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ตัวบ่งชี้ที่ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยผ่านกิจกรรม กีฬา ดนตรี ศิลปะ อาชีพ คุณธรรม มากกว่า 7 กิจกรรม 2. มาตรฐานด้านค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ตัวบ่งชี้ที่ 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า ตัวบ่งชี้ที่ 2.3 สถานศึกษามีการรายงานผลการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัสอย่างสม่ำเสมอ 3. มาตรฐานด้านรักษา ตัวบ่งชี้ที่ 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ดังนี้ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา 4. มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ 5. รายงานผลการดำเนินงาน ตัวบ่งชี้ที่ 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4. บันทึกให้คำปรึกษา 5. รายงานผลการดำเนินงาน 4. มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่ 4.1 สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. มีตู้แดงเสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3. มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน 4. บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 5. รายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหา ตัวบ่งชี้ที่ 4.2 สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุม 2. รับสมัครนักเรียน 3. ดำเนินกิจกรรม 4. บันทึกการจัดกิจกรรม 5. สรุปการจัดกิจกรรม 5. มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ 1. กำหนดนโยบาย 2. กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงาน โครงการ 3. กำหนดมาตรการ การลงโทษ สร้างขวัญกำลังใจ 4. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการทำงานห้องเรียนสีขาว ตัวบ่งชี้ที่ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินการ ดังนี้ 1. มีห้องปฏิบัติงาน 2. แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ 3. มีขั้นตอนการดำเนินงาน 4. บันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ตัวบ่งชี้ที่ 5.3 สถานศึกษามีการบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย เช่น หน่วยงานสาธารณสุข องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบล โรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เช่น หน่วยงานสาธารณสุข องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบล โรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.5 สถานศึกษามีการกำกับ ติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม 2. กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล 3. บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล 4. รายงานผลการดำเนินงาน